มายแอนนัท
ลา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  หลังเลิกเรียนแล้วมันก็สบายดีเหมือนกันนะเนี่ยได้มาเดินเล่นซื้อของแต่อันนี้คุณลุงฝากซื้ออะไรนะฉันก็ลืมนะต้องเดินกลับไปถามลุงเนี่ย จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ ลืมชื่อขนาด เอ๊ะลุงฝากซื้อลุงฝากซื้อลุงฝากซื้อ ลุงฝากซื้อแอปเปิ้ลจากเซเว่นนี่เอง แต่ว่าถ้าไม่มีลุงบอกว่าไปร้านไหนก็ได้ที่มี เดี๋ยวชัยก็ต้องไปตามหาแอปเปิ้ลแล้วแหละ อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ชัยก็เพิ่งเลิกเรียนแหละ ใครเพิ่งเลิกเรียนบ้างน่ะ วันนี้นะชัยก็น่ะไปเรียนมาตั้งหลายวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์สังคมศิลปะอีกเรียนหมดเลยในวันเดียวนี่แหละ ใครเรียนอะไรมาบ้างมาคุยกันหน่อยสิชัยก็เหงาเหงา ถ้าใครอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยล่ะ ตอนนี้ชายเกิลอยากได้กำลังใจแบบมหึมาโหฬารเลยกระทืบไลค์กระทืบไลค์กันมาเยอะๆเลยนะชายเกิลขอสัก 2,000 ไลค์ได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วงั้นเดี๋ยวชายเกิลว่าชายเกิลต้องไปตามหาแอปเปิลให้ลุงแล้วแหละ ทุกคนไปตามหาแอปเปิลกับชายเกิลกัน ไปซื้อแอปเปิลไปซื้อแอปเปิล เดินมาทางนี้หวังว่าจะมีร้านขายแอปเปิลมาตั้งอยู่บ้างนะ ตรงนี้ไม่มีมีแต่โมเตล ไม่มีเลยนะ เอ๊ะนี่ทุกคนเคยฟังเรื่องนี้หรือเปล่าน่ะ ที่ว่าเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะแล้วมีคุณยายหมาป่ามาเอาแอปเปิลให้ฉันก็คิดไปคิดมานะฉันก็เหมือนหนูน้อยหมวกแดงเลยนะแล้วก็กำลังไปตามหาแอปเปิลหวังว่าคงไม่มีคุณยายหมาป่าเอาแอปเปิลมาหลอกนะ
ลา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 อ้าวชายเกิล
อ่ะฮัลโหลบันนี่ เอ๊ะเธอถืออะไรมาน่ะ
อันนี้อะไรรู้ไหม
อ๋อพริกหยวก
อ้าวบัดนี้ก็นึกว่าแอปเปิล
<laughs> เธอถือพริกหยวกมาแต่ว่าเธออยากได้แอปเปิลเหรอ
นี่แน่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  ก็คิดว่าแอปเปิลก็จะมาหยอกชายเกิลนะเห็นชายเกิลพูดตะโกนดังๆว่าลุงบอกให้ไปซื้อแอปเปิลน่ะ
อ๋อใช่นะสิโอจะว่าไปเมื่อกี้ฉันว่าไม่น่าใช่พริกหยวกมันคือพริกหวานหรือเปล่า
ก็จากที่ลองชิมเมื่อกี้ก็ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ
แอมมันเป็นพริกหวานแหละแต่ว่าฉันจะเอาแอปเปิลเพราะว่าลุงฝากมาว่าไปซื้อแอปเปิลให้หน่อย
มีร้านหนึ่งอยู่ในอุโมงค์ชายเกิลเขามาเปิดช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์
อ๋อโอเคเลยนี่ชัยก็เพิ่งเลิกเรียนวันเสาร์ด้วยสงสัย
อาชายเกิลทำไมเธอเรียนวันเสาร์นะ
เออเออ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโรงเรียนฉันก็จัดให้นะเพิ่งเลิกเรียนมาเลย
อ๋อแต่เธอเป็นคนที่แบบขยันเรียนมากไงตั้งใจมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นคอร์สพิเศษน่ะ
ดีมากชายเกิลพ่อแม่เราต้องภูมิใจในตัวเรามากๆแน่นอนเลย
ฮ่า
การที่เราจะเป็นลูกที่ดีได้เราต้องเชื่อฟังพ่อแม่ในการปฏิบัติตามคำแนะนำที่ถูกต้อง
โอเคโอเค
นี่เขาบอกว่าร้านอยู่ในนี้แหละซับบุเรียเนี่ยซับบุเบีย
ปูเบียโอเค
งั้นเดี๋ยวลองเดินไปดูเรื่อยๆดีกว่าเผื่อจะมีร้านตั้งอยู่ตรงหัวมุมนะ
อ๋อถ้าเธอเคยได้ข่าวมางั้นก็คงมีแหละ
ทางนี้ทางนี้ชายเกิลเขามาขายจริงด้วยคุณลุงเขามาขาย
อ๋อลุงไหนอีกเนี่ยโอ้ฉันก็เห็นแอปเปิลร่วงลงมาหนึ่งลูก
นี่ลุงมาขายแอปเปิลด้วย
ลุง ลุงลุงไหนลุงไหนกัน
ลุงไงลุงไงลุงเราไง
ลุงไหนไฟแรงเฟอร์
ลุงอ่ะ
ลุง
อ๋อ ว่าไงชายเกิล
แล้วลุงเป็นพ่อค้าขายแอปเปิลแล้วให้ชายเกิลมาซื้อแอปเปิลให้ลุงเพื่ออะไรกัน
เพื่อส่งเสริมการค้าขายอะนะ
เออคือชายเกิลที่ลุงพูดมาก็คือลุงจะให้ชายเกิลใช้ตังค์ของชายเกิลมาซื้อแอปเปิลให้ลุงน่ะนะ
ก็มันจะช่วยส่งเสริมค้าขายของฉันไง
โอเคงั้นเดี๋ยวชายเกิลซื้อเสร็จแล้วชายเกิลไปเบิกตังค์ที่ลุงนะ
มันจะดีเหรอ
อ่ะก็ดีสิ <laughs>
มันจะดีนะ
เอ้ยมันก็จะดีมากเลยเอ่ย
มันดีเหรอ
ไอ้ลุงยิ้มแบบนี้มันก็ดีสิ
ลุงว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
<laughs> ลุง นายนเฉียว <laughs> ถ้าลุงว่าไม่ดีงั้นเดี๋ยวชายก็ช่วยส่งเสริมก็ได้ทำไมลุงอยู่ดีเปลี่ยนจากขายไก่มาขายแอปเปิลล่ะ
ก็ ฉันคิดว่า มันน่าจะทำกำไรได้ดีกว่านะ
เออ
<laughs>
เออแล้วดีกว่าไหมอ่ะ
น่าจะดีกว่านะ
โอเคดีกว่าก็ดีกว่างั้นชายเกิลเอ่มซื้อแอปเปิลลุงสักสามลูกลุงขายลูกเท่าไหร่ว่า
แต่
แต่อะไร
ฉันไม่ได้ฉีดยาเลยนะแอปเปิลอันนี้นะ
เออก็ดีสิเป็นผลไม้แบบออร์แกนิกไม่มียาน่ะ
ใช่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 
เออ
ฉัน ว่า มันน่าจะ สดและก็สุขภาพดีสำหรับพวกเธอนะมันมีหนอนนิดหน่อยนะ
โอเคเลยหลังออกก็คงได้ ว่าแต่ลุงขายลูกเท่าไหร่ฉันก็เอา3ลูก
เท่าไหร่ดีอะใจก็ว่า
โอ้ฉันก็จะรู้ไหมเนี่ยเอาลูกละ5 บาทละกัน
5 บาทก็5 บาท อะไรก็ตามที่ได้ตังค์ลุงเอาหมดแหละ
โอเคเลย5 บาทกันเดี๋ยวชายเกิลซื้อเอา4ลูกละกันเดี๋ยวเอาไปให้ลุงลูกหนึ่งเพราะลุงฝากชายเกิลซื้อ
ได้แต่เธอต้องไปช้ากว่าฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปร้านนู้นนะ
โอเคได้เลย4ลูกใส่ถุงมาเลยลุง
จัดไป แต่ว่า เอาลูกที่หล่นได้ไหม
ลูกที่หล่น โอ้
โอ้ตายแล้วชายเกิลหนอนเต็มไปหมดเลยน่ะ
ลุงมันจะเน่าแล้วน่ะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่หนอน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 วันนี้ไม่ชอบหนอนเลยอ่ะเวลากินแล้วมันได้โปรตีนด้วย
โอ้ย เอ๊ะ เธอไม่ชอบหนอนแต่เธอว่ากินแล้วมันจะได้โปรตีนฉันว่าเธอดูน่าจะชอบนะ
ลุงชายเกิล กับบันนี่ว่า มันหนอนนี่มันรูปลักษณ์ท่าทางแปลกๆเหมือนเคยเห็นคุ้นๆตามากเลยนะ
โอ้ใช่หนอนนี้มัน เพิ่งมาจากที่นี่หรือเปล่าลุง
ว้ายหนอนฉก
โอ้ หนอนฉก วันนี้เธอเป็นลมเองแล้วโทษหนอนหรือเปล่าหนอนตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองมันจะไปทำอะไรเธอได้
หนอนฉกจริงๆชายเกิลดูดีๆสิ
หนอนตัวนิดมีพิษร้ายแรงนะโอ้บันนี่
หนอนฉกฉันด้วยอะนะ
โอ้หนอนอะไรกันเนี่ยฉันว่าเราต้องเก็บตัวอย่างหนอนไปตรวจสอบแล้วแหละนี่คือชายเกิลจับมาดูแหละทุกคนรู้สึกว่ามันหนอนที่หน้าตาคุ้นๆแต่ว่าชายเกิลยังนึกไม่ออกนะว่ามันคือหนอนอะไรนี่มันเป็นลูกหนอนแอปเปิลเหรอหรือมันมาจากไหน
เย้ ชมรมวิทยาศาสตร์ชมรมวิทยาศาสตร์
ชายเกิลกำลังส่องดูแต่ได้ยินเสียงบันนี่เอาบันนี่เธอมาดูหนอนเร็ว
ชมรมวิทยาศาสตร์ โอ้โหแต่ต้องหาไฟมาส่องด้วยการที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเราต้องมีไฟส่องเคยดูในหนังไหมชายเกิลแบบเรากำลังสืบตัวผู้ต้องหาอยู่น่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ส่องไฟ หนอนหน้าตามันคุ้นมากเลยเธอว่ามันคุ้นหรือเปล่า
เอ ไม่รู้สินะ
ฉันว่าอันนี้มันน่าจะเป็นลูกหนอนด้วยแหละว่าตัวมันยังเล็กอยู่น่ะ แต่เอาจริงหนอนทั่วไปมันก็ต้องตัวเล็กอยู่แล้วน่ะมันคงเป็นหนอนทั่วไปแหละ
ชมรมวิทยาศาสตร์ต้องมีไฟส่องหนอน ชายเกิลเธอไปตีโต๊ะทำไมน่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้เธอตีอยู่ฉันเห็นเธอเอาไม้หวด
ไม่จริงฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะส่องหนอนได้ตอนเนี้ย
โอ้ส่องซ้ายส่องขวา ชึบชึบชึบมาดูด้านหลังสิ
โอ้ น่ารักน่าเลี้ยงมากเลยเนาะ
เออจะว่าไปมันก็ดูน่ารักเหมือนกันมันมีตาด้วยน่ะ
โอ้น่ารักน่าเลี้ยงมากเลยมันมีตาด้วยเหรอชายเกิล
ใช่ใช่ใช่มันมีตาด้วยดูสิมีมือมีแขนด้วยหนอนอะไรมีตามีมือมีแขนอยู่ในแอปเปิลของลุงในอุโมงค์หนอนอะไรอยู่ใต้อุโมงค์โอ้แต่
โอ้วันนี้ได้ยินเสียงมันทีเล็กเลยแฮะ
ไอเชคก็ได้ยินเสียงเหมือนทีเล็กอู้
อ้าว หายไปไหนแล้วอะ
อ้าว หนอนหาย
หนอนหายมันหายไปไหนน่ะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงไอ้ยาย
โอ้มันมาแล้ววาย
อ๋อนั่นไงนั่นไงไอ้ยาย
ฉันว่าหนอนนี้ดูท่าจะไม่ดีแล้วนะ
แล้วเราก็ไม่หลับไม่จำเลยนะชายเกิล
ใช่มันจะโดนไปรอบหนึ่งน่ะ
เอ้ยไอ้ฝืนขึ้นมาได้นะหายไปไหนแล้วนะเจ้าหนอนน่ะ
เอาไม่เลยฉันเห็นมันออกไปทางประตูน่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปเรียกคนมาช่วยชายเกิลนะ
โอ้ บันนี้มันโตขึ้นหรือว่ามีใครมารอมันรับมันหรือเปล่า
แม่มันหรือเปล่าชายเกิล
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
วายมาที่หนีก่อนละกัน
เย้ ย อ่าเมื่อกี้เธอคงโดนแค่พิษเจ้าหนอนน้อยเบาๆแต่ว่าตอนเนี้ย เธอโดนแม่มันกินฉันว่า เราฟื้นไม่ได้แล้วแหละ